ต้องแบ่งกันยังไง สรุปเงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากอย่างเป็นทางการโดยทีมอิตาลีผงาดคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จหลังเป็นเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะตุรกี สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และ สิบห้าถึงแปด ทำสถิติชนะรวดทุกนัดสร้างประวัติศาสตร์ซิลแชมป์โลกสมัยที่สอง ขณะที่อันดับสามเป็นทางด้านสาวแซมบ้าบราซิลที่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้แบบลุ้นเหนื่อย สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า และ สิบแปดถึงสิบหก คว้าอันดับสามไปครองซึ่งในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้มีเงินรางวัลรวม สองล้านสองแสนเหรียญสหรัฐ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท แบ่งจ่ายให้กับอิตาลีทีมแชมป์ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท ตุรกีรองแชมป์ ห้าแสนเหรียญสหรัฐ ประมาณ สิบหก ล้านบาท และบราซิล สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ประมาณ แปดแสน บาท เงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า แชมป์ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท รองแชมป์ ห้าแสนเหรียญสหรัฐ ประมาณ สิบหก ล้านบาท อันดับสาม สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐประมาณ แปดแสน บาท นอกจากนี้เงินรางวัลที่เหลืออีกจำนวน สี่แสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐจะถูกนำไปมอบให้กับนักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ในแต่ละสาขาต่อไป